อะไร และพบด้วยชุดสีเหลืองครับผม นางเอกหงฟ้าสถาพร ชุดสีดำไม่ได้ประกาศทำไมมันออกไปแล้ว และติดตามด้วย ใครวะ พระเอก แน็ก กี้เออใช่
พบกับพระเอกผู้น้องนะครับ พระเอกฉายาพระเอกสุภาพบุรุษนะครับเทพบุตรธนูเพชร นะครับเขาได้ฉายามา ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ธนูเพชรนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ฉายาของเขาคือ พระเอกสุภาพบุรุษ เทพบุตร The Comedian หรือแน็กกี้ The Comedian นะครับรับบทเป็น รับบทเป็นราชบุตรราเชนนะครับณลานประลองฝีมือ นะครับณสถานที่แห่งนี้
พอก่อนลูก
พระผู้เก่งกล้า เรียงไกล แห่งแผ่นดินชาย ประการ เสมือนร่มพ่อไฟที่ไพศาล คอยแผ่กา
กราบขอบพระคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจ
แผ่กิจ
ให้แก่พระเอกเทพบุตรนะครับ
พอมีความสุข
พร้อมกับพระเอก
เห็นลูกทั้งสาม
พรเจิดเมืองนารายณ์
ช่างเลิศล้ำความรอ
รับเชิญมาให้หลานนะครับนะพระเอกพรเจิด
ลูกเป็นองค์หนึ่ง เนื้อนอ หวังจะให้พ่อ พึ่งพิง น้ำวรณชัย เป็นพี่ใหญ่ น้องๆต่างมีฝีมือ หน้าหอ ขอเพียงน้อง อย่ายิง
เจิด เมืองนารายณ์กราบผู้ชมหญิงชายคืนนี้ ฝากด้วยจิต มิตรไมตรี ทั้งแฟนหญิง แฟนชาย แฟนหญิง รับบทเป็นราชครู ให้ความรู้ กับติด มอบด้วยใจ อำมหิต ด้วยความคิด ใหญ่ ติดคนไหน ไม่มีครู ก็เปรียบเหมือนงู ไม่มีพิษ ลูกครูให้ด้วยจิต แจ่มใส
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจ
ไปด้วย หัวใจ ใหญ่
ให้แก่พระเอกผู้น้องนะครับ
เกล้าหม่อมฉัน อรชน ได้พึ่งบุญ พระบิดา เหมือนอรชุนมีบุญญา ที่พระบิดาไม่ทิ้ง ให้เกียรติหน้า ไอ้อรชุน มาแบ่งบุญ ดีเด่น มึงเลือดเนื้อเลือเด่น มาทำเป็น ใหญ่ยิ่ง ที่หน้ากูดู กันหรือเปล่า ตัวจอลูกเจ้า ตัวจริง
โอ้อวดด้วยตัวจอบนใบหน้าว่าข้าหรือคือลูกเจ้า ทั้งสามราชบุตรที่ไหนแตกต่างผิดกันมากครับเพราะอะไรในตามชมหน่อยครับจากของตัวสุดที่รัก
ดีฟังคำทางทาก ออกจากปากราเชน มาพูดให้ บายเบน หรือมีประเด็น เด็ดดิ่ง
ส่วนตัวเราสุริชัน คิดไหมมัน รณชัยนี่เขาจะรู้ หรือไม่ ว่าข้างใน เป็นหญิง ข้างนอกเป็นสด สดใส ส่วนข้างใน สิงสิง
สุริชัย
ถวายบังคมพระบิดาพระเจ้าค่ะ
ด้วยหน้าที่ของกระหม่อมแล้ว กราบอยู่ใต้เบื้องยุคลบาทพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะท่านเจ้าครูพินทุ
รับได้กล่าว
ข้าพเจ้านี้ดีใจนะ ถ้าไม่ได้ท่านคอยอบรมบ่มนิสัยบรรดาลูกของเรา
เยินยอกระหม่อมมากเกินไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ในวันข้างหน้า เขาจะต้องเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เป็นแน่แท้เรามั่นใจในฝีมือของท่าน
กราบขอบคุณนะครับ ที่มีรางวัลน้ำใจให้แก่พระเอกเทพบุตร
ด้วยวาจาสัตย์
ขอบคุณมากนะครับ
ที่พระองค์ได้ให้ไว้ ก็หาได้ลืมเลือนได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณป้ามานะฮะ
พร้อมด้วยพระเอกสุดที่รัก
กระหม่อม
อเนกลาภ
ย่อมมีหน้าที่
ขอบคุณมากนะครับ
และปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมากพระเจ้าครู
ในฐานะที่เป็นคนโต
ชัยเจ้าเอ๋ย
ลูกของมั่นและสัญญา
ว่าจะดูแลน้องๆทุกๆคน ที่ให้เกิดเรื่อง ร้อนพระทัยแก่พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ดีมากนะลูก ในฐานะที่เจ้า เป็นคนโต น้องผิดถูกแต่ประการใด ก็คอยชี้แนะ และที่สำคัญ เจ้าสามคนเป็นพี่น้องกัน อย่าทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน อย่ากระทบกระเทียบกระทบกระ ทำให้พระบิดา ต้องขุ่นข้องหมองใจ
พระเจ้าค่ะ
ในเมื่อวันนี้ทุกคนมาพร้อม ดีเลย มีอะไรเลยลูก
กระหม่อมฉันก็เช่นเดียวกันเสด็จพ่อ หม่อมฉันจะฟังคำสั่งสอน ของพี่รณชัย ราชครูพินชุอย่างเคร่งครัด ไม่ทำให้พระบิดา ต้องเสียพระทัยพระเจ้าค่ะ ขอเดชะเสด็จพ่อ ก็หม่อมฉันเข้าใจดีเสด็จพ่อ ทุกๆคน ใครนะครับ แน็กเหรอครับ
โน่น้องโน่
แน็กเหรอครับแน็กโน่แน็กสองสามคนโอ้
เขาเรียกเขาเรียกไอ้โน่หรือเปล่า
พี่โน่ ต้องเรียกพี่ผมว่าพี่โน่
พี่ไม่ใช่พ่อกูเนี่ย ทำไมอ่ะ แอคจัง จะตบแม่งคว่ำเลย พี่อย่าไปให้มันเยอะเลยเนี่ย
ทำไมวะ
ปากไม่ดี
แม่แม่มีบอกน้อยแอบแอบด้วย ไม่ต้องแอบจ้ะตัวเธอ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันจะบอกอะไรให้ ถึงคราวดวงตกเนี่ยใครคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะพระเจ้าค่ะ
เออเอาละเอาละเอาละ อย่าต้องใช้คำสบประมาทปามาสกันเยี่ยงนี้เลย ยังไงแล้วเจ้าก็เป็นพี่น้องกัน อย่ากระทบกระทั่ง เอาเอาเอา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันนี้ พ่อขอ ให้พวกเจ้าทุกคน พักการซ้อมไว้เท่านี้เถิดไปพักผ่อนกันได้
พักพระบิดาพระเจ้าค่ะ
ซ้อมแค่นี้พ่ออนุญาต ไม่เป็นไรนะท่านราชครูไม่ว่ากันนะ
เป็นความประสงค์ของพระองค์ท่านแล้ว กระหม่อมลือจะขัดใจได้พระเจ้าค่ะ
เอาละ
ไปหาชนทิชา แน็กไว้
ไปพักกันได้ลูก
ชนทิชาคงรอเราอยู่ด้วย ไม่บอก
แล้ว สั่งเหล่าราชโอรส จงอย่า ได้โกรธ เกลียดกัน อย่าพุนพัน สับเพลา รักกันเหมือนเก่า ครั้งก่อน พอสอนให้ กลมเกลียวเกี่ยวก้อย ถ้าผิดถูกให้ถอย คนละก้าว จะได้วิราชในชาติเรา จะไม่แตกร้าว รุ่มร้อน พ่อไปก่อนนะลูก
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อไปแล้ว กล้าวหม่อมฉัน อรชน มีวายวุ่น อยู่ช้า จะไปหาชนที่ชา จึงขอลาง ไปก่อน เสด็จพี่ ผมฉันทูลลาพักก่อนนะพระเจ้าค่ะ
พี่อนุญาตไปเถอะ
ราชครู ฉันไปก่อนนะ
จุดมุ่งหมายคือน้องหญิงชนทิชา
ไปเร็ว
พระโอรสราเชน ได้มองเห็นพี่อรชุน ใจมันขุนอยากรู้ จะไปแอบดูแอบซ่อน ไปก่อนนะเสด็จพี่ทูลลาพระเจ้าค่ะ
โจรณชัย ไม่ช้า รัก